อ่ะ อืม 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 อะไรอ่ะ
แก้วจ๋า
อืม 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 เออ
ทำไมเล่นไหนสิงสาหันไปทางโน้นล่ะคะ
อืม
ทำไมหันไปทางโน้นล่ะคะ
เท่จัง อืม
ก็มันสนุกอะ
<laughs> เหรอคะ แล้วหนูปีน
ขายมันสนุกกะ
ปีนขึ้นข้างบนได้ไหมคะ
ได้ดูน้องกัน
ได้
อ่ะปีนข้างบน
เท่ไหม
ปีนสูงๆเลย
นี่อะไร
เออ
อะไร
เออเท่ไหม
ฮะ อะไรตรงนี้
น้องกันเอาใส่ไง
เอาใส่จูไหม
ไม่ใช่จู
เอาเดิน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  เดินกันกันเดิน กันก้าวลองใส่ต่อให้มันครบก่อน เพราะว่าแม่ไม่รู้ว่า มันมันครบไหม นี่เริ่มใส่เหมือนนีโม่แล้วเนี่ย จะเป็นนีโม่เหรอฮะ นีโม่ใส่นิ้วอย่างนี้แหละ เนี่ย ต่อให้ดูซิว่า
โอ้ย
น้องทำหายหรือเปล่า
ยังแก้ว
แบ่งกันแบ่งกันค่ะ ไม่แย่งกันนะ แบ่งกันแบ่งกัน
มันจะไปแบ่งหนูอ่ะ
กันก้าวแบ่งด้วย อ่า
ฉันก็ซื้ออันหนึ่งโดยไม่รับของฉันก็ไม่รับขออนุญาต
ก็แบ่งด้วยกันไง เล่นด้วยกันหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นพื้นอันนึง
ฉันก็ไม่ ฉันก็ไม่อนุญาตฉันก็
เก็บน้องหน่อยเร็ว เก็บให้น้องหน่อย